สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม วันนี้เราก็มีวิธีดักปลานะครับ ที่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะไม่รู้นะครับ คือ
ดินหอม
มาทำหลุมเหมือนเดิมนะครับ แต่คือเอาดินหอมนะครับ ที่อยู่อยู่ใต้น้ำลึกนะครับ มาทานะครับ บริเวณปากหลุมนะครับ ให้มีกลิ่นหอมแล้วให้ปลาเข้ามาตกในหลุมนะครับ วันนี้เราก็ทำไว้หนึ่งสองสามสี่หลุมสี่หลุมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานะครับ ไปดูกันเลยครับผม
ไปจบที่ดูครับ
นี่ครับดินครับดูใกล้ครับ
นะคะดิน
ดินคือเป็นดินที่สะอาดนะครับ ไม่ใช่ดินที่สกปรกนะครับ แล้วก็ดินนี้อยู่อยู่ใต้น้ำนะครับ
หอมหอม
ลึกนะครับ
น้ำ
เราต้องไปดำออกมานะครับ
แต่มันนิ่ม
นี่นะครับคือ
นะครับ
ที่ล่อปลาดีที่สุดเลยครับ ช่วงหน้าหนาวที่ทำหลุมนะครับผม
โอ้ ค่ะไปกันเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปทาเลยครับ
ค่ะ อ๋อทาตามหลุมใช่ไหมคะ
ทาหลุมครับทาหลุม
อืมในหลุมค่ะ
หลุมของเราอยู่ตรงนี้ ทาทาในปากหลุมด้วยปากหลุมก่อนแล้วก็
อืมล่อปลาใช่ไหม
ล่อปลาครับให้มีกลิ่นหอมปลาก็จะมาเข้าในนี้นะครับ
ล่อปลา อ๋อดิน
แล้วก็ทางในด้วยครับ
อืม
ทาข้างในด้วยครับให้ให้คือล่อปลานะครับออโต้ลงก่อนเดี๋ยวผมจะโยนโยนไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้ปลามา มาตามมาตามกลิ่นนะครับกลิ่นดินนะครับ
วนไป
นี่ครับพอครับพอพอพอล้างมือครับนี่ครับแค่วิธีง่ายๆนะครับ ขุดหลุมไว้แล้วก็หาดินมาทาแบบนี้นะครับ ตอนเช้าเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าได้ปลาเยอะไหมทาไว้แค่นี้เองนะครับ
หอมนุ่มเลย
คือปลามาเพราะอะไรเพราะว่าหอมดินตัวนี้นะครับดินนี้หอมมาก
อืมปลาจะได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับปลาได้กลิ่นหอม
ก็จะมาเข้าหลุมนะคะ
เข้าหลุม เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้นิดนึงนะครับ หาหญ้าหรือหาอะไรปกบังไว้นะครับผม
จะได้เนียน
เผื่อเผื่อปลาจะกระโดดออกได้นะครับ ต้องปิดไว้ไปไปดูหลุมที่สองครับ
ๆมาเลย
เราเดินไปเลยครับนี่อยู่ใกล้
ไปดูหลุมที่สองกันนะคะค่ะ
คือเราทำมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับ
ค่ะ
วิธีดักปลาแบบนี้
หลุมที่สองของเรานะคะ เราก็จะไปทาดินอีกนะคะ นะคะ
ให้น้องออโต้ลงไปทา
อ่า อืม
อย่าไปเหยียบตรงบริเวณข้างหน้านี้ครับผม
แต่มันจะพัง <laughs>
มันจะพังนะครับ
ยิ่งจะอ้วนอยู่ด้วย
เอา ทาเลยครับ ดินของเราก็เยอะเกินไป นี่ครับวิธีทาก็เหมือนเหมือนเราฉาบปูนนะครับผม คือทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูอีกหลุมหนึ่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้ตรงไหน
ทาข้างในด้วย
แล้วก็บานโนโต้บานบานน้ำ
ข้างใน พอยัง พอแล้วใช่ไหม เอาหวาน หวานด้วย อืม อืม แล้วมันกระเด็นมาทางนี้เด้อ ทำดีๆ หวานเพื่อให้ปลาได้กินนะคะ ล่อปลามาเข้าหลุม ดินนี้ก็จะหอมมากเลยนะคะสำหรับปลา ดินน้องคู ดินน้ำหนองคู ไหนหลุมไหนอีก
หาไม่เจอครับเดี๋ยวไปไป
มีกี่หลุมคะนี่ กี่หลุมคะ
พอได้พ่อพ่อ
สิบหลุม
ปิดไว้ปิดไว้ ล้างมือออกปิดไว้ เสื้อก็เสื้อสวยๆก็มาดูอีกแล้วนะครับ
ไปหลุมต่อไปกันเลย
สร้างไว้ดีๆในมือไหมคุณเสือเปื้อนมาอีกแล้วนะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนเสือ
ไปไป
ไป ยัง อืม ไปยัง คือผมจะ บอกก่อนนะครับว่า เด็กๆบางท่านนะครับ ก็อาจจะไม่เคยเห็นวิธีดักปลาแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆ แล้วก็บาง บางท่านแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะอยู่ในตัวเมืองตัวจังหวัดนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นวิธีหากินแบบนี้นะครับ ก็ หากินง่ายๆนะครับ ผมด้วยวิธีง่ายๆนะครับไปเดี๋ยวอีกตรงนึงอยู่ตรงนู้นครับผม
โอ้ไกลไหมเนี่ย
ใช่อยู่ครับผม เนี่ยจะต้องเดินตามคันนาไปตรงนู้นตรงนู้นได้ทุกวันเลยปลาดุกเยอะมากเลย
อืม หลุมต่อไปนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
เราจะ คือเราจะถ่ายทอดนะครับ วิธีหากินแบบโบราณนะครับ ให้ ให้แม่ เอฟ ซี นะครับ ได้ดูแล้วก็ให้เด็กเด็กรุ่นหลังนะครับ เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ว่าอ๋อโตขึ้นมาเขาหากินแบบนี้เองใช่ไหม คนแก่โบราณโบราณเขาทำแบบนี้นะครับ จะได้ให้มีวิชาติดตัวไปด้วยนะครับ ก็สอนให้เขารู้จัก ทำมาหากินนะครับ เราถามว่าวิธีนี้นะครับ ได้ไหมนะครับ ได้แน่นอนนะครับผมเข้าแน่นอน
ได้ผลแน่นอนนะคะ
แต่ถ้าบริเวณนะครับทุ่งนานะครับน้ำเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่า ปลามีที่อยู่เยอะนะครับ ผมต้องให้รอให้น้ำแห้งสักนิดนะครับค่อยทำครับ
ต้องน้ำน้อยๆนะคะ ถึงจะทำหลุมได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าน้ำเยอะปลาก็ชอบน้ำไงคะ น้ำเยอะมันทำ ติดยากค่ะปลามันมาติดยาก ต้องทำหลุมที่น้ำน้อยๆ
มาถ่ายทอดวิชานะครับให้ ผมก็เคยเห็นนะครับ คนเฒ่าคนแก่โบราณทำมานะครับ แต่ว่าดินต้องเป็นดินที่หอมนะครับ
ค่ะ
ดินดินในน้ำลึกนะครับผม เป็นดินทรายก็ไม่ไม่ไม่ได้นะครับไม่เข้า
ก็เดินไกลพอสมควรนะคะนี่
ตรงนี้ก็ไกลอยู่ครับ
ค่ะ
นี่ครับบริเวณทุ่งนาครับหลังจาก นี่ก็จะมาใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็มาตกนะครับหรือว่าจะมา ดักไซนะครับ หรือว่าอีเลาะนะครับก็ สามารถที่จะใส่ดักได้ ตรงนี้ก็คงจะเป็น ท้ายนะครับ เพราะว่าไกลนะครับ
ค่ะ หลุมสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย ทางเข้า โอ้ย น้องออโต้ทานะ
นี่ครับเป็นวิธีนี้ แต่เราจะไม่เปิดโล่งนะครับ ผมคือพอเราทาดินเสร็จเราก็จะหาไม้รองแล้วก็ หาหญ้าปกไว้อย่างนี้ครับ
ทาเลยออโต้
คือกันกันคนมาดูด้วยนะครับผมแล้วก็เรา เรากันปลาโดดออกด้วย นะโอ้ทาทาลงไปตามนี้เลย โอ้อย่ามาตะวางข้างหน้าวะ พอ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 เออเอา ทาเลยลูก นี่ครับสอนให้เขาได้ได้เรียนรู้นะครับ ได้ทำมาหากิน ด้วยตัวเองนะครับผม ทาในหลุมด้วยหอมๆเลย คือ เราจะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ วัฒนธรรมอีสานควบคู่กันไปด้วยนะครับ การ
ค่ะวิถีอีสานนะ
หาอยู่หากินนะครับเนาะ คือเราจะ
การหากินแบบวิถีอีสานนะคะเราก็จะทำควบคู่กันไปนะคะ
ใช่ครับ ควบคู่กันไปนะครับ บางวันผมก็จะลงคลิปเป็นคลิปช้านะครับ บางวันก็จะเป็น คลิป หากินนะครับ ผม หาหนูบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำก็เยอะนะครับ เราก็ ไม่มีเวลาไปไปหว่านแหนะครับเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ พอเราทาเสร็จเราต้องหว่านด้วยนะครับ
ค่ะ
หว่านด้วยหว่านคือหว่านให้ให้ปลาได้กินแล้วก็เข้ามาบริเวณหลุมตรงนี้นะครับโอ้ทำไมใส่เยอะเลยลูก วางผลเลยตัวนี้ ของตัวของเราก็ชอบมากนะครับ การ มาหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ แล้วก็ลุยนะครับผม
เอาหวานด้วยค่ะหวานหวานให้ปลาได้กลิ่นหอมหอม
หวานด้วยหวานด้วยลูกหวานไปทางนู้นหวานแล้วก็ล้างมือให้สะอาดเลย หวานหอมๆมา
อืม
หวานให้ปลาเข้ามาคือคือพูดง่ายๆก็ถ้าเป็นอาหารก็ก็ หวานให้ปลาได้ได้ ได้กินนะครับ แล้วได้กินแล้วก็ตามมา แล้วก็มาลงหลุมนะครับ โอ้ยจะว่าอะไรไร
ปะพอแล้วแค่นั้น
พอแล้วล้างมือออกให้สะอาดเลย
ล้างมือเออ
ล้างมาถึงข้อศอกเลยเนี่ยข้อศอกเต็มอยู่ เดี๋ยวผมก็จะปิดนะครับผม ปิดหลุมไว้นะครับ แล้วก็ มาเราลุ้นตอนเช้านะครับ ง่ายๆครับด้วยวิธีง่ายๆเลย วางแล้วก็ปิดไว้แค่นี้ครับผม ตามมาถึงปุ๊บก็จะ หอมดินตัวนี้ก็ขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานก็ตกลงหลุมปั๊บพอดีเลย
รอบทำลายปลาแล้วค่ะตรงนี้
นี่ครับคือเราต้องหาอยู่หากินนะครับคือเรา
ค่ะ
เราจะไปซื้อแต่เขาอย่างเดียวไม่ไหวนะครับ คือ เราต้อง
เสร็จแล้วค่ะ
ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีกี่หลุม
เดี๋ยวตอนเช้าเรา
มีสามหลุมครับอีกหลุมหนึ่งยังหาไม่เจอนะครับ
ก็จะมาอัปเดตให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้
มาเรียงแถวหน่อย
ค่ะ
สี่สี่หลุมนะครับผม
ค่ะ
ก็ตรงนั้นเอาไปสามแล้ว
สามสี่หลุม ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็มาถ่ายทอดนะครับ การทำหลุมนะครับ แล้วก็ การหาดินมาทาหลุมให้ปลาเข้านะครับผมก็ด้วยวิธีง่าย ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ